อ่าเอาขาไขว้แล้ว ยังไงบอย
ฮะ
ฮะ
ดูดูดูอารมณ์เป็นหลัก
อ่าเดี๋ยวอัปเดตลูกแข่งขันกันนิดนึงครับผม
ให้ให้ ให้ทำใจอีกสามสิบวิ
การเป็นการแข่งขันในลูกที่
รุ่นนี้ต้องดูอารมณ์นะฮะ
อ่าดูอารมณ์เป็นหลัก
สาม
เออ
ให้ทำใจอีกสามสิบวิเพราะคนอื่นพร้อมแล้ว
ฮะ
อ่าขออัปเดตลูกแข่งขันครับผม
พร้อมไหมลูก
เอาไหมครับ
ถ้าไม่พร้อมไม่ออกนะคุณแม่พร้อมนะ
ลูกหนึ่งใครครับ
เอาไหมไหมถ้าไม่ไปตัดนะครับ
ยังไงลูก
ลูกหนึ่งใครครับลูกหนึ่ง
ไปไหม
ไปไหม
ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งใครครับผม
ไปขึ้นรถ
อ่า
ให้อีกสิบวิครับ
เอ่อโค้ชบอยครับผมอัปเดตชื่อนักแข่งหน่อยครับ อ่าอัปเดตหน่อยครับอัปเดตลูกแข่งขัน
อัปเดตชื่อนักแข่งทีครับเออน้อง
สักครู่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 
น้องแพนด้าน้องแพนด้าออกนะครับ
อัปเดตนะครับกลุ่มที่สามกลุ่มที่สามอัปเดตนะครับลูกที่หนึ่งน้องพุทธนะครับ
ครับ
ลูกที่สองน้องโฮมรัน
ครับผม
ลูกที่สามแพนด้านะครับ ดี เอ็น เอฟ ไปแล้วนะครับออกนะครับลูกที่สี่
ครับ
โอ้โทษครับลูกที่สี่โฮมรันครับลูกที่สองน้องสกายครับโทษทีโทษที
ครับผม
ลูกที่สามคือน้องแพนด้านะครับตัดออกไปแล้วนะครับ ดี เอ็น เอฟ นะครับทวนใหม่อีกครั้งนะครับพี่เอกลูกหนึ่งพุทธลูกที่สองสกายลูกที่สามแพนด้า ดี เอ็น เอฟ ไปแล้วนะครับลูกที่สี่โฮมรันนะครับ
ครับ
ตามนี้นะครับนักกีฬากลุ่มที่สามพร้อม
ลง
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
มองข้างหน้าครับ
ไป
เยี่ยมมาก
เอาแล้ว
เลยนะฮะ
สาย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 
ตามด้วย
หน้าสาย
หน้าสั่นนิดหน้าสั่นนิดนึง
โฮมรันนะครับ
หน้าสายหน้าสาย
เออเออโอ้โหไปผิวเลยอ่ะผิวเลยอ่ะ
พุทธนะครับ ไปแล้วนะครับโอ้โห
ใครอะโฮมรันเหรอ
ปั๊มอันนี้เขาเรียกว่าปั๊มเป็นเลยล่ะ
ลูตีลูตี
นะครับ
ผิวเลยอ่ะผิวเลยอ่ะ
ผมรันครับผมผมรันครับมาโอ้
โฮมรันมาแล้วโฮมรันมาแล้วพุทธต้องไวกว่านี้หน่อยนะครับพุทธต้องไวกว่านี้สกายตามมา
โห โฮมรันยังไง ตามมาใครส
กายกาย
โฮมรันมาแล้วนะครับโฮมรันมาขาคู่เลยโฮมรัน
กาย สกายอย่ายิ้มลูกอย่ายิ้มอย่าหยุดลูกอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เห็นจ้องอย่าหยุดลูกเห็นจ้องอย่าหยุดไปเรื่อยๆลูก
โฮมรัน สกายสกาย สกายพุทธพุทธอย่าหยุดพุทธมาอีกลูกพุทธมาอีกพุทธ
ไม่ต้องไม่ต้องยิ้มลูกไม่ต้องยิ้ม
เออ
มาพุทธมาพุทธ เราไม่ชิวนะลูกมามานะครับตอนนี้ได้คงท้ายก่อนเข้าเส้นชัยครับเป็นใครโฮมลั่นเข้าเส้นชัย ตอนนี้เราจะมองหาน้อง สกาย
น้องคุณไปให้จบคุณไปให้จบ
น้องสกาย
เข้าเส้นชัย ตอนนี้เรามาลุ้น น้องพุทธน้องพุทธต้องทางโน้นลูกทางโน้น
ไปตรงไปก่อนลูก
เดี๋ยวไปลูกทางโน้นทางโน้นทางโน้นไปอีกเนินลูกไปโค้งโค้งโค้ง น้องพุทธบอกสบายมากลูก
ตรงไปลูกอย่าเพิ่งรีบเข้าลูก
น้องพุทธไปลูกไปโก้ โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมากไปเลยลูกไปให้จบ
อ่าชุดต่อไปครับกลุ่มที่สี่เตรียมตัวนะครับน้อง
อ่า ขึ้นเลยฮะ
ใครฮะน้องอันดา
น้องพุทธไปครับลูก
อันดาเอฟ
ไปเข้าโค้งนะไปเข้าโค้งเข้าโค้งให้ได้แล้ววิ่งให้จบ
อะไรนะอันดาเอฟอะคิน
สุดยอดมากฮะ
อ๋อเอฟเปอร์อ๋อโอเค อ๋อแล้วไอ้ซีล่ะอันดาซี อ๋อโอเค อันดาเอฟครับอันดาอันดาเอฟ
มาครับตรงขึ้นมาไหวไหมไหวไหมไหวไหมขึ้นอีกนิดนึงโอ้โห มาพุทธมา
อันดาเอฟมากินกัน
ใครอะใคร
เข้าจะเข้าเส้นชัยแล้วนะขอเสียงปรบมือจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับขอบคุณมากครับโอ้โหนี่โชว์เลย
เก่งตบมือให้น้อง
โชว์ยืนอีกหนึ่งรอบโอเค